ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมหายไปสองวันนะครับ พอดีรับงานทำโปรแกรมให้วงดนตรีนะครับ ก็ไม่มีเวลาเข้าเฟซนะครับ วันนี้มาเจอกันช่วงเย็นนะครับ มีหลายอย่างอยากจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ มีหลายท่านนะครับที่ผมได้ทำวิวเข้าไปดูเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นคอมเป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ปัญหาที่ผมเจอเหมือนกันก็คือว่า เครื่องที่ท่านใช้เล่นดนตรีเนี่ย ท่านปรับไม่ถูกครับ มันมีอะไรรันเยอะแยะไปหมดครับ บางครั้งมันทำให้เล่นดนตรีไม่ได้ครับ นะครับ ผมจะนะ ผมใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะ เพราะว่ามันหลายๆท่านลืมกัน ผมเห็นหลายผมเข้าไปดูเครื่องแล้วมันเปิดอะไรมากเกินไปครับ เครื่องมันรันทั้งหลายอย่างมันไม่ไหวครับ บางท่านไม่ปิดเลยครับ เปิดขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ผมรีวิวจากคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมประกอบขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สำหรับเล่นดนตรีโดยเฉพาะ สังเกตนะครับ โปรแกรมอื่นจะไม่มีเลยนะดูนะฮะ เนี่ย มีโปรแกรมแปลกๆก็ไอตัวนี้ตัวเดียว ตัวบันทึกเสียงเนี่ย ที่ผมบันทึกวิดีโออยู่เนี่ย นอกนั้นก็ทั้งหมดครับ เกี่ยวกับดนตรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Extreme แบบ Hard Rock แบบตัว Crack Demo นะครับ แล้วก็ Colorlight เนี่ย โปรแกรมทำเนี่ยครับ เอ็กซ์ สาม เห็นไหมแปดครับเนี่ย Factory ครับเนี่ย โปรแกรมตัดแต่งต่างๆ Soundfont Librarian นะครับ เวียนาในการสร้าง Soundfont โปรแกรมสร้าง MIDI Cakewalk Pro นะครับ แล้วก็ Digital อ่า Music Master จับความเร็วเพลงสำหรับมาทำ MIDI นะครับ ที่เหลือก็เป็นโปรแกรมเพลงทั้งหมดครับ ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่มีโปรแกรมอื่นเลย มีแต่งานดนตรีโดยเฉพาะ ทีนี้ที่ผมไปทำวิววันละประมาณสองเครื่องสามเครื่องเนี่ย ผมเจอปัญหาที่เหมือนกันก็คือ ท่าน set Windows ไม่ถูกต้องครับสำหรับเล่นดนตรีนะครับ มันไม่ใช่ทำงานทั่วไป ถ้าทำงานออฟฟิศหรือว่าดูหนังฟังเพลงไม่มีปัญหาครับ ปัญหามันก็คือตรงนี้ครับนะครับ ผมใช้ Windows สิบ นะครับ เวอร์ชันอื่นก็ใกล้เคียงกันครับ ขอให้เข้าหามาตัวของ MyCom ได้ MyCom เนี่ยของ Windows สิบ มันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องไปเข้าตรงล่างเนี่ยปึ๊บเนี่ยนี่นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็อยู่ System เนี่ยอ่า Windows System เนี่ยครับนี่ตัวเดียวกันครับเนี่ย ที่ My C C พี ซี อันเดียวกัน คลิกขวานะครับ แล้วก็ดูคุณสมบัติมันเนี่ยอ่า property มันเนี่ย ได้หน้าต่างมาอย่างนี้นะครับเนี่ย อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะทำคอมเล่นดนตรีได้ ท่านต้อง ปิดไอ้ที่มันไม่จำเป็นออกนี่ครับ หลายคนลืมครับ ผมเข้าไปดูหลายคนแล้วครับ ผมบอกเจอทุกคนเลย เนี่ย บางคนก็บอกรู้แล้วครับ แต่ลืมนะครับ กด Advanced เนี่ยครับเนี่ย Advanced System Setting เนี่ย เปิดดูนะครับ นี่คอมเดิมๆนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับแต่ง ผมจะทำให้ดู ได้มาอย่างนี้แล้วกด Setting ครับ เนี่ยมันขึ้นเป็นพืชเนี่ย ลบให้หมดครับเนี่ย ลบเลยครับ เครื่องบางท่านนะครับ เต็มไปหมดแล้วครับ ไม่ลบเลย เนี่ย ผมลบยันนี่นะครับเนี่ยเอาไว้แค่จำเป็นแค่นั้นเอง Apply นะครับ คือบางครั้งมันไม่จำเป็นนะครับ มันรันมันเป็นแบบว่าฟังก์ชันความสวยงามความอะไรต่างๆ เนี่ย รอดูนะครับ เนี่ย ผมปิดหมดแล้วมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ บางท่านเปิด อื้อหือเปิดจนสุดๆเลยนะครับ และก็สำคัญก็มาตรงตัวนี้ นี่ ตรงลูกศรสามเหลี่ยมนี่ อะไรที่มันรันอยู่นี่ครับ นี่นี่เห็นเห็นเนี่ย ผมจะปิดให้ดูนะครับเนี่ย ไอตัวแดงๆกระพริบนี่ผมบันทึกวิดีโออยู่นะครับ ปิดไม่ได้ อย่างตัวเนี้ย NVIDIA Setting เนี่ย ปิดเลยครับเนี่ย คลิกขวาแล้วออกเลย เนี่ยเนี่ยก็ เอ ซี ดี เนี่ย เอ ซี ดี ซี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ ปิดออกไปเลยครับเนี่ย เนี่ย ไอตัวนี้ control เหมือนกันเนี่ย ไออะไรของบางท่านก็มี บางท่านก็ไม่มีนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น H I เอช ดี ของอ่าระบบเสียง อ่า ตัวนี้ on top เราใช้อยู่ ตัวนี้ลูกมิดิเราใช้อยู่ เราก็เอาไว้ อ่า ตัวนี้ของ อ๋อ ตัวนี้ลบไม่ได้ของมากับ Windows เขาปล่อยเขา ซึ่งหลายท่านบอกว่าถ้าลบอย่างนี้ กรณีอย่างนี้นะครับ เล่นดนตรีมันลบกระทั่งป้องกันไวรัสนะครับ โปรแกรมป้องกันไวรัสท่านมีกี่ตัวนะเวลาเล่นดนตรีปิดให้หมดครับ เล่นดนตรีไม่มีไวรัสที่ไหนมาเข้าเครื่องหรอกครับ ปิดไปเลยครับ นอกจากว่าเราเล่นไปแล้วเข้าเน็ตไปน่ะซวยแน่ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นใครบ้าเอาเครื่องดนตรีมาเล่นไปด้วย เข้าเน็ตด้วยนะ ก็ผมทำวิวไปเจอวันละสองเครื่องเนี่ยโอ้โหท่านเอ้ยไม่ปิดจริง ๆ เลยครับ แล้วก็บอกพี่มันสะดุดมั่งมันอะไรมันมันมันต้องสะดุดจริงๆครับเพราะท่านเปิดไว้เต็มพรึบเลย มันรันอยู่เบื้องหลังเพียบ แล้วก็มีอีกเครื่องมือตัวหนึ่งครับของง่ายๆ CCleaner นะครับ ตรวจสอบดูว่าเราจะให้อะไรรันไม่รัน บางคนเข้าไปเซตข้างในก็เซตลำบากใช่ไหมเซตตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าไปหา C C Cleaner นี่ครับเนี่ย ทุกคนมีเกือบจะมีติดตั้งทุกเครื่องกดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยได้หน้าต่างอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าเน็ตเราก็ใช้ตัวนี้ลบ ทีนี้ว่าถ้าจะใช้ตั้งค่าเนี่ยให้กดคำว่า Tool นี่ครับ นี่มันจะมีคำว่า Start Up เนี่ย กดเลยครับปุ๊บเนี่ย นี่มันขึ้นมาแล้วครับ อันไหนที่ท่านจะให้ ให้มันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นตอนที่เราเปิดเครื่อง อย่าง Daemon Tool นี่นี่ผมจะปิดนะครับ ผมลง Daemon Tool ไว้สำหรับลงกลอง Additive Drum สอง แล้วก็ Sonar เอ็กซ์ สาม เวลาเปิดเครื่องปั๊บมันทำงานเลย ผมก็ disburn ครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าผม disburn ไปตัวนี้ Adobe Bridge ผมก็ disburn อีก เห็นไหมครับเนี่ย เราไม่ให้มันทำงานครับ มันกินพลังงานของ ซี พี ยู ของแรม นี่ Adobe เนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีผมปิดหมดแล้วครับ เนี่ย เนี่ย Adobe Server นี่ปิดครับ อ่า ตัวนี้ NVIDIA ผมก็ปิดอีก เพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะครับ พี สิบเจ็ด Run E Switchboard อันนี้ของ Mainboard ครับ ต้องเอาไว้ นี่ Volume Panel เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ของ Sound Butterfly ผมก็ปิดครับ ยกเว้น On Top ผมต้องใช้อยู่ นี่ Switchboard Adobe System ปิดครับเนี่ย คือที่เนี่ยเอาไว้ที่เห็นเห็นนะครับนี่มี loop MIDI อ่าตัว run นี่คืออะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจ อ่าตัวนี้ไม่มั่นใจเอาไว้ก่อนเท่ากับว่าผมเอาไว้แค่สามตัวเห็นไหมครับ ผมปิดหมดเลยเนี่ย ปิดหมดเลยครับ เนี่ย save แล้วครับ อ่า save ไป ออกได้เลยครับ ทีนี้เวลาเราเล่นคอมเราก็จะลื่นนะครับ ไม่มีอะไรมากวน เพราะว่า เล่นดนตรีแล้วโอ้โหหลายๆอย่างมัน run ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คอมหนัก นะครับ ก็ พอดีผมเซตเรียบร้อยนะครับ ไปทำงานเรียบร้อยสองวันนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกันนะครับอ่าโปรเจกต์ เอส เอฟ กับ กอง Additive Drum นะครับ เตรียมนะครับ คนไหนสนใจ ทำแจกแถมยังบอกวิธีติดตั้งนะครับ เพราะว่าโอ้ยหลายท่านเอาไปใช้ไม่ได้จริงๆนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือเอาไปแล้วท่านก็บอกว่ามันไม่มีเสียงนะครับ เอางี้ผมจะพาเซตทีละ step เลย ปกติ แจกแล้วแจกเลยนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ ดูกันนะคือว่าแจกด้วยมีวิธีแนะนำในการเซตเสียงด้วยให้มันดัง ลองทำทีละ step มาดังแน่ครับ ทั้ง MIDI Yoke ทั้ง loop MIDI เอาดังแน่ๆนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ผมทำมาใหม่เลย preset เนี่ยก็ผมทำเองหมด preset ชุดกลอง อ่า keymap ผมสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลย ตรงตามมาตรฐาน จี เอ็ม ทุกตัว อ่าท่านไม่ต้องกลัวนะครับนี่เนี่ย ดนตรีครบทุกตัว ใช้ได้แน่นอนสบาย อ่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเซตทำนะครับ เสียงหนักแน่นไม่ต้องห่วงครับ อ่าเนี่ยกองทอมครับทอมลูกทุ่งครับ ทอมนี้คือเรียกว่าทอมลูกทุ่งสำหรับเล่นแนวลูกทุ่ง สังเกตมันจะไม่บวมมาก เนี่ยครับ ดังทุกใบครับไม่ต้องห่วง โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าผมหายไปสองวันเพราะว่าไปทำเซตคอมให้กับวงดนตรีนะครับ ก็ เรารับหน้าที่เราก็ต้องทำงานนะครับ ก็รับปากไว้หลายท่านว่าจะเข้ามาก็หายไปสองวัน คงจะโดนบ่นโดนด่านั่นแหละ นะครับก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำในการเซตคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับคอมพิวเตอร์เรา ควรจะ มีความเสถียรระดับไหนอันไหนควรปิดอันไหนควรเปิดครับ ไม่ใช่ว่าเปิดทุกอย่างแล้วมันก็จะ มัน run เอาง่ายๆครับตรงนี้ดูเนี่ย หรือไม่เราก็เช็คอย่างนี้ครับเนี่ย เนี่ยเช็คง่ายเนี่ยกดสามตัวใน คีย์บอร์ด add chat แล้วก็ delete เนี่ย เปิดดูปั๊บตรงนี้มันจะโชว์แล้วครับว่ามีอะไร run อยู่มั่งเนี่ย ตรงดู ซี พี ยู นะครับมีอะไร run มั่งเนี่ย มีตัวบันทึกนี่ครับตัวนี้นี่ที่ผมบันทึกอยู่นี่ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ มันไม่ทำงานหรอกครับนะเห็นไหมนะ ไม่มีครับ ไม่มีตัวไหนทำงานยกเว้นตัวบันทึกนี่นี่เนี่ยเนี่ย อ่า record เนี่ยเนี่ยตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ที่เหลือมันก็สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไร อ๋อมีตัวนี้ตัวร้ายปนมาด้วยเดี๋ยวผมต้องลบออก ตัวนี้เป็นเป็นกึ่งโทจันนะครับต้องเอาออก นะครับ นะครับอ่าสักครู่อ่า อ่าโอเคนะครับก็ช่วงนี้ก็ คลิปนี้ก็ถือว่ามาทักทายกันนะครับหายไปสองวันนะครับสวัสดีทุกท่านครับ อะไร run ไม่ run บางคนเข้าไปเซตข้างในก็เซตลำบากใช่ไหม เซตตรงนี้นะครับเนี่ยเข้าไปหา C C Cleaner นี่ครับเนี่ย ทุกคนมีเกือบจะมีติดตั้งทุกเครื่องกดขึ้นมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยได้หน้าต่างอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าเน็ตเราก็ใช้ตัวนี้ลบ ทีนี้ว่า ถ้าจะใช้ตั้งค่าเนี่ยให้กดคำว่า Tool นี่ครับ นี่มันจะมีคำว่า Start Up เนี่ยกดเลยครับปุ๊บนี่ นี่มันขึ้นมาแล้วครับ อันไหนที่ท่านจะให้ ให้มันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นตอนที่เราเปิดเครื่องอย่าง Daemon Tool นี่นี่ผมจะปิดนะครับ ผมลง Daemon Tool ไว้สำหรับลงกลอง Active Drum สอง แล้วก็ Sonar เอ็กซ์ สาม เวลาเปิดเครื่องปั๊บมันทำงานเลยผมก็ disburn ครับนี่เห็นไหมครับ อ่าผม disburn ไปตัวนี้ Adobe Bit ผมก็ disburn อีกเห็นไหมครับเนี่ย เราไม่ให้มันทำงานครับมันกินพลังงานของ ซี พี ยู ของแรม นี่ Adobe เนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีผมปิดหมดแล้วครับ เนี่ย เนี่ย Adobe Server นี่ปิดครับ อ่าตัวนี้ NVIDIA ผมก็ปิดอีก เพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะครับ พี สิบเจ็ด Run E Switchboard อันนี้ของ Mainboard ครับต้องเอาไว้ นี่ Volume Panel เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ของ Sound Butterfly ผมก็ปิดครับยกเว้น On Top ผมต้องใช้อยู่ นี่ Switchboard Adobe System ปิดครับเนี่ย คือที่เนี่ยเอาไว้ที่เห็นเห็นนะครับนี่มีรูป MIDI ตัว run นี่คืออะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจ อ่าตัวนี้ไม่มั่นใจเอาไว้ก่อนเท่ากับว่าผมเอาไว้แค่สามตัวเห็นไหมครับผมปิดหมดเลยเนี่ย ปิดหมดเลยครับ เนี่ย save แล้วครับ อ่า save ไป ออกได้เลยครับทีนี้เวลาเราเล่นคอมเราก็จะลื่นนะครับไม่มีอะไรมากวนเพราะว่า เล่นดนตรีแล้วโอ้โหหลายๆอย่างมัน run ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คอมหนัก นะครับ ก็ พอดีผมเซตเรียบร้อยนะครับไปทำงานเรียบร้อยสองวันนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกันนะครับอ่าโปรเจกต์ เอส เอฟ กับ กอง Additive Drum นะครับเตรียมนะครับคนไหนสนใจ ทำแจกแถมยังบอกวิธีติดตั้งนะครับเพราะว่าโอ้ยหลายท่านเอาไปใช้ไม่ได้จริงๆนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือเอาไปแล้วท่านก็บอกว่ามันไม่มีเสียงนะครับเอางี้ผมจะพาเซตทีละ step เลย ปกติ แจกแล้วแจกเลยนี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ดูกันนะคือว่าแจกด้วยมีวิธีแนะนำในการเซตเสียงด้วยให้มันดัง ลองทำทีละ step มาดังแน่ครับทั้ง MIDI Yoke ทั้งลูก MIDI เอาดังแน่ๆนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ผมทำมาใหม่เลย preset เนี่ยก็ผมทำเองหมด preset ชุดกลอง อ่า keymap ผมสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยตรงตามมาตรฐาน จี เอ็ม ทุกตัว อ่าท่านไม่ต้องกลัวนะครับนี่เนี่ย ดนตรีครบทุกตัว ใช้ได้แน่นอนสบาย อ่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเซตทำนะครับ เสียงหนักแน่นไม่ต้องห่วงครับ อ่าเนี่ยกองทอมครับทอมลูกทุ่งครับ ทอมนี้คือเรียกว่าทอมลูกทุ่งสำหรับเล่นแนวลูกทุ่ง สังเกตมันจะไม่บวมมาก เนี่ยครับ ดังทุกใบครับไม่ต้องห่วง โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าผมหายไปสองวันเพราะว่า ไปทำเซตคอมให้กับวงดนตรีนะครับ ก็ เรารับหน้าที่เราก็ต้องทำ ทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมหายไปสองวันนะครับพอดีรับงานทำโปรแกรมให้วงดนตรีนะครับก็ไม่มีเวลาเข้าเฟซนะครับวันนี้มาเจอกันช่วงเย็นนะครับ มีหลายอย่างอยากจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ มีหลายท่านนะครับที่ ผมได้ทำวิวเข้าไปดูเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นคอมเป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับปัญหาที่ผมเจอเหมือนกันก็คือว่า เครื่องที่ท่านใช้เล่นดนตรีเนี่ย ท่านปรับไม่ถูกครับ มันมีอะไรรันเยอะแยะไปหมดครับ บางครั้งมันทำให้เล่นดนตรีไม่ได้ครับ นะครับ ผมจะนะ ผมใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะ เพราะว่ามันหลายๆท่านลืมกัน ผมเห็นหลาย ผมเข้าไปดูเครื่องแล้ว อื้อหือ มันเปิดอะไรมากเกินไปครับ เครื่องมันรันทั้งหลายอย่างมันไม่ไหวครับ บางท่านไม่ปิดเลยครับ เปิดขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ผม อารีวิวจากคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมประกอบขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สำหรับเล่นดนตรีโดยเฉพาะ สังเกตนะครับ โปรแกรมอื่นจะไม่มีเลยนะดูนะฮะ เนี่ย มีโปรแกรมแปลกๆก็ไอตัวนี้ตัวเดียว ตัวบันทึกเสียงเนี่ย ที่ผมบันทึกวิดีโออยู่เนี่ย นอกนั้นก็ทั้งหมดครับ เกี่ยวกับดนตรีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Extreme แบบ Hard Rock แบบตัว Crack Demo นะครับ แล้วก็ Colorlight เนี่ย โปรแกรมทำเนี่ยครับ เอ็กซ์ สาม เห็นไหม แปด ครับเนี่ย Factory ครับเนี่ย โปรแกรมตัดแต่งต่างๆ Soundfont Librarian นะครับ เวียนาในการสร้าง Soundfont โปรแกรมสร้าง MIDI Cakewalk Pro นะครับ แล้วก็ Digital อ่า Music คือบางครั้งมันไม่จำเป็นนะครับ มันรันมันเป็นแบบว่าฟังก์ชันความสวยงามความอะไรต่างๆ เนี่ย รอดูนะครับ เนี่ยผมปิดหมดแล้วมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ บางท่านเปิด อื้อหือ เปิดจนสุดๆเลยนะครับ และก็สำคัญก็มาตรงตัวนี้ นี่ ตรงลูกศรสามเหลี่ยมนี่ อะไรที่มันรันอยู่นี่ครับ นี่นี่เห็นเห็นเนี่ย ผมจะปิดให้ดูนะครับเนี่ย ไอตัวแดงๆกระพริบนี่ผมบันทึกวิดีโออยู่นะครับ ปิดไม่ได้ อย่างตัวเนี้ย NVIDIA Setting เนี่ย ปิดเลยครับเนี่ย คลิกขวาแล้วออกเลย เนี่ย แล้วก็ เอ ซี ดี เนี่ย เอ ซี ดี ซี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ ปิดออกไปเลยครับเนี่ย เนี่ย ไอตัวนี้ control เหมือนกันเนี่ย ไออะไรของบางท่านก็มี บางท่านก็ไม่มีนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็น H I เอช ดี ของอ่าระบบเสียง อ่า ตัวนี้ on top เราใช้อยู่ ตัวนี้ลูกมิดิเราใช้อยู่ เราก็เอาไว้ อ่า ตัวนี้ของ อ๋อ ตัวนี้ลบไม่ได้ของมากับ Windows เขาปล่อยเขา ซึ่งหลายท่านบอกว่าถ้าลบอย่างนี้ กรณีอย่างนี้นะครับ เล่นดนตรีมันลบกระทั่งป้องกันไวรัสนะครับ โปรแกรมป้องกันไวรัสท่านมีกี่ตัวนะเวลาเล่นดนตรีปิดให้หมดครับ เล่นดนตรีไม่มีไวรัสที่ไหนมาเข้าเครื่องหรอกครับ ปิดไปเลยครับ นอกจากว่าเราเล่นไปแล้วเข้าเน็ตไปน่ะซวยแน่ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นใครบ้าเอาเครื่องดนตรีมาเล่นไปด้วย เข้าเน็ตด้วยนะ ก็ผมทำวิวไปเจอวันละสองเครื่องเนี่ย โอ้โห ท่านเอ้ย ไม่ปิดจริงๆเลยครับ แล้วก็บอกพี่มันสะดุดมั่งมันอะไร มัน มัน มันต้องสะดุดจริงๆครับ เพราะท่านเปิดไว้เต็มพรึบเลย มันรันอยู่เบื้องหลังเพียบ แล้วก็มีอีกเครื่องมือตัวหนึ่งครับของง่ายๆ CCleaner นะครับ ตรวจสอบดูว่าเราจะให้ Music Master จับความเร็วเพลง สำหรับมาทำ มิดี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นโปรแกรมเพลงทั้งหมดครับ ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไม่มีโปรแกรมอื่นเลย มีแต่งานดนตรีโดยเฉพาะ ทีนี้ที่ผมไปทำวิว วันละประมาณสองเครื่องสามเครื่องเนี่ยผมเจอปัญหาที่เหมือนกันก็คือ ท่าน set Windows ไม่ถูกต้องครับสำหรับเล่นดนตรีนะครับ มันไม่ใช่ทำงานทั่วไป ถ้าทำงานออฟฟิศหรือว่าดูหนังฟังเพลงไม่มีปัญหาครับ ปัญหามันก็คือตรงนี้ครับนะครับ ผมใช้ Windows สิบ นะครับ เวอร์ชันอื่นก็ใกล้เคียงกันครับ ขอให้เข้าหามาตัวของ MyCom ได้ MyCom เนี่ยของ Windows สิบ มันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องไปเข้าตรงล่างเนี่ยปุ๊บเนี่ย นี่นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็อยู่ System เนี่ยอ่า Windows System เนี่ยครับนี่ ตัวเดียวกันครับเนี่ย ที่ My C C P C อันเดียวกัน คลิกขวานะครับ แล้วก็ดูคุณสมบัติมันเนี่ย อ่า property มันเนี่ย ได้หน้าต่างมาอย่างนี้นะครับเนี่ย อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะทำคอมเล่นดนตรีได้ ท่านต้อง ปิดไอ้ที่มันไม่จำเป็นออกนี่ครับ หลายคนลืมครับ ผมเข้าไปดูหลายคนแล้วครับ ผมบอกเจอทุกคนเลย เนี่ย บางคนก็บอกรู้แล้วครับ แต่ลืมนะครับ กด Advanced นะครับเนี่ย Advanced System Setting เนี่ย เปิดดูนะครับ นี่คอมเดิมๆนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับแต่ง ผมจะทำให้ดู ได้มาอย่างนี้แล้วกด Setting ครับ เนี่ยมันขึ้นเป็นพืชเนี่ย ลบให้หมดครับเนี่ย ลบเลยครับ เครื่องบางท่านนะครับ เต็มไปหมดแล้วครับไม่ลบเลย เนี่ย ผมลบยันนี่นะครับเนี่ยเอาไว้แค่จำเป็นแค่นั้นเอง Apply นะครับ